เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เกิดมาไม่เคยเห็นเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ครูจุ๋ม อัมริน คงสมฤทธิ์พาทุกท่านมาดูหนอนหัวค้อนหรือว่าหนอนหัวขวานนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีอยู่ทั่วไปในช่วงฤดูฝนนะครับ ไม่มีอันตรายต่อมนุษย์ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัวพยาธิซึ่งเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ปลอดสารพิษนะครับ อีกชื่อหนึ่งที่คนมักเรียกกันค่อนข้างน่ากลัวกันเลยทีเดียวครับ นั่นคือเพชรฆาตเงียบแห่งผืนดินนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาล่าเหยื่อ เขาจะ พันตัวเหยื่อไว้ แล้วก็พ่นสารออกมาบริเวณหัวของเขานะครับ สารนี้จะไปละลายให้ชิ้นเนื้อของเหยื่อนั้นเปื่อย แล้วเหยื่อนั้นก็จะเสียชีวิต แล้วเขาก็จะกลืนกินเหยื่อนั้นเข้าไปนะครับ เป็นอาหารของเขานะครับ นี่คือชื่อฉายาของเขานะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ